วันนี้ เป็นยังไงบ้างวันนี้มาร่วมงานด้วย
ก็โอ้
ฟ้าใสพูดดังนิดนึงลูก
ค่ะวันนี้ก็ตั้งใจที่จะมาร่วมงานจริงๆก็อยากมาตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะแต่ว่าพอดีวันนั้นก็คือด้วยคิวของ
ค่ะ
PS ก็เลยแล้วก็ด้วยการสมัครด้วย
อืม ค่ะ
ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล
ฟ้าใสมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่แตงโมด้วย
จริงๆยังไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานแต่ว่าเคยติดตามผลงานการแสดงของพี่แตงโมมาก่อนค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ จริงๆได้ข่าวมาตั้งแต่ติดตามตั้งแต่วันแรกเหมือนกันเพราะว่าช่วงเช้าฟ้าใสเคย บวงสรวงละครเจ้าหญิงหลงยุคซึ่งเป็นเรื่องที่พี่โมเคยแสดงก่อนหน้านี้ด้วยแล้วก็มาเป็นรีเมคแล้วก็พอแสดง พอมีการบวงสรวงช่วงเช้าแล้วเรื่องก็เกิดขึ้นช่วงเย็นพอดีก็ตกใจ
แสดงว่าเคยได้ดูผลงานการแสดงเรื่องเจ้าหญิงหลงยุคของพี่โมเหมือนกัน
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะความสามารถของเขา
โอ้เก่งมากค่ะพี่โมเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายด้านเพราะว่าจริงๆในเรื่องของเจ้าหญิงหลงยุคไม่ใช่แค่การแสดงอย่างเดียวแต่ว่าก็เป็นในเรื่องของเสียงเพลงนักร้องเหมือนกันเพราะตอนนั้นก็จะรักค่ะจะรักเธอไปทุกๆยุคก็ติดตามเหมือนกัน
อืม เออ บทที่ฟ้าใสเล่นนี่คือบทเดียวกับแตงโมเลยไหมครับ
บทเดียวกันเลยค่ะ
อืมเราได้เรียนรู้ทักษะการแสดงอะไรจากการดูการแสดงของพี่เขาบ้างอะครับ
จริงๆเราก็พยายามที่จะ เหมือนลองดูว่ามุมไหนที่เราสามารถที่จะหยิบแล้วก็มาเล่นในตัวละครของปัจจุบันด้วยว่า
อืม
มุมของพี่แตงโมก็จะมีมุมในเรื่องของความเข้าถึงบทว่าการที่เขาเป็นลูกคนเดียวเกิดมาเป็นเจ้าหญิงจะต้องแบบมีท่าทางออกมาในเรื่องของ spoil ยังไงบ้างแล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนบทอะค่ะว่าพอมาในยุคปัจจุบันแล้วเขาต้องเปลี่ยน บุคลิกแบบเปลี่ยน character ของเขาไปอีกมุมหนึ่งในเรื่องของ caring มากขึ้น ก็รู้สึกว่าชอบในความชัดเจนของพี่แตงโมในเรื่องของการเป็นนักแสดงแล้วก็อยากจะเอาเรื่องเนี้ย
อา
จุดนี้ของพี่แตงโมค่ะมาลองใช้ดูใน <coughs> บทบาทปัจจุบันของฟ้าใส
ฝีมือการแสดงของเขาในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ ที่เราได้เห็น
เก่ง เก่งมากค่ะก็รู้สึกว่าตอนนั้นเสียดายจริงๆมันเคยมีอยู่ใน YouTube แต่ว่าเพราะว่ามันกำลังรีเมคละครเรื่องใหม่อะก็เลยกลายเป็นว่าใน
ค่ะ
YouTube ตอนนี้จะไม่มีแต่ว่ายังมีเพลงของพี่แตงโมของเจ้าหญิงอยู่ในนี้ค่ะ
ได้ติดตามข่าวสารต่างๆของพี่แตงโมบ้างไหมคะตั้งแต่เกิดเรื่องมา
ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะก็คือตั้งแต่อย่างที่บอกค่ะคือติดตามตั้งแต่ช่วงเย็นเวลาที่เกิดเรื่องเพราะว่าตอนนั้นค่อนข้างตกใจตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ติดตามจริงๆได้เห็นข่าวครั้งแรกก็คือตอนที่อยู่ในแฟนเพจของแฟนนางงามอะค่ะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือข่าวมันก็เหมือนแบบจริงหรือไม่ก็เลยไปลองดูใน
อืม
Twitter ต่อแล้วพอติดตามต่อก็ประมาณถึงประมาณตี 3อะค่ะแล้วก็ตอนนั้นคือมันจะมีข่าวออกมาว่าเหมือนพบอะไรสักอย่าง
ค่ะ อา
แล้วก็กลายเป็นว่าตอนนั้นมันเป็นภาพรวม แล้วก็แบบหนูก็หลับไปแล้วก็ตื่นมาอีกทีก็ติดตามมาตลอด
อืม รู้สึกยังไงบ้างคะช็อกไหมคะตอนที่มีข่าวเกิดขึ้น
ช็อก ช็อกช็อกค่ะก็ตอนนั้นก็คุยกับพี่เอสผู้จัดการตลอดว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเป็นยังไงแบบมีอะไรอัปเดตก็พยายามที่จะหา ติดตามข่าวด้วยแล้วก็พยายามโทรหาเพื่อแบบคนรอบข้างค่ะว่าแบบเกิดอะไรขึ้น
รู้สึกว่าวันนี้ยังไงก็ต้องเดินทางมาไว้อาลัยกับพี่สาวคนนี้ให้ได้
ใช่ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกก็มีการปรึกษากับพี่เอสเหมือนกันว่าพี่เอสจะมาวันไหนจะมาวันแรกเลยไหมต้องมีการลงทะเบียนอะไรก็คือ พยายามมาให้ได้แล้วก็เราก็ได้ลงเอยมาในวันนี้ค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับพี่โมบ้างไหมคะ
โห มันมี จริงๆตอนที่พี่โม จากไปแล้วหลายๆคนก็จะกลับมาแล้วก็ได้กลับไปดูผลงานได้กลับไปดูคำพูดที่พี่แตงโมเคยออกให้สัมภาษณ์ แล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าพี่แตงโมก็จะพูดหลายอย่างว่าทำไมต้องให้คนคนหนึ่งเสียไปก่อนก่อนที่จะกลับมาแล้วเห็นถึงคุณค่าของคนคนนั้น ทำไม ถึงแบบไม่เห็นถึงเราเลยในตอนนั้นที่เรายังมีชีวิตอยู่แล้วตอนนั้นนะมันเป็นอะไรที่มันจึกมาก เพราะว่าสำหรับฟ้าใสบางทีในบางครั้งอะเราก็จะรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันแล้วก็เราได้กลับไปแล้วก็เห็นถึง ความสัมพันธ์ที่มีกับคุณพ่อค่ะแล้วก็ตอนนั้นยังจำได้เลยว่า เขาก็บอกเหมือนกันว่าถ้าเกิดสมมติโมอ่ะเสียไปก่อนแล้วคุณพ่อจะทำยังไงแล้วก็คือเห็นเลยว่า จะบอกว่าจากทุกอย่างที่ผ่านมาคือหนูก็จะสงสารพี่เบิร์ด ที่เขาเป็นคนที่แบบรักแตงโมพี่แตงโมมากๆจะเห็นว่าเขาอยู่ที่นั่นตั้งแต่วันแรกแล้วก็คนนั้นก็คือจริงๆถ้าวันนี้เขาใส่เจอก็อยากจะเข้าไปแสดงความเสียใจเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าการที่เขาได้รักพี่แตงโมมานานขนาดนี้แล้วก็จู่ๆเวลาที่เขากำลังมีความสุขด้วยกันแบบผ่านทุกข์ผ่านทุกอย่างมาด้วยกันแล้วพอถึงจุดเนี้ยกลายเป็นว่าคนคนนั้นก็หายไป ก็สงสารพี่เบิร์ดเหมือนกันค่ะแล้วก็ ก็ ตอนนี้พี่โมก็อยู่กับคุณพ่อแล้วก็ขอให้พี่โมมีความสุขค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตกันนะคะฟ้าใส